คราวนี้มาดูโจทย์นะครับ บอกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ เมืองแห่งหนึ่งมีประชากร หนึ่ง ล้านคน ถ้าประชากรเพิ่มขึ้นปีละ สองเปอร์เซ็นต์ อยากทราบว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะมีประชากรกี่คนนะครับ ก็ผ่านไป ห้า ปีนะครับ เพิ่มขึ้นปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น เรื่องลำดับเรขาคณิตนะครับ ลองดู ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขได้คือ สอง ส่วน หนึ่งร้อย ถ้าทำเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีอยู่นะครับ ดังนั้นในปีแรกที่เพิ่มปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย มี หนึ่ง ล้านคน หนึ่ง ล้าน คน ดังนั้นผ่านไป หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ต้องมี หนึ่ง ล้าน คูณกับอีก สองเปอร์เซ็นต์ คำว่าเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องเพิ่มจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น หนึ่งร้อย จุด ผิด ไม่ใช่ หนึ่งร้อย นะครับ ต้องเป็น หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสอง เพิ่มขึ้นจาก ร้อย เป็น หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ คำว่า หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสอง ส่วน หนึ่งร้อย หรือทำเป็นทศนิยมก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ ดังนั้นจำนวนที่เราต้องการนี่คือจาก หนึ่ง ล้านเนี่ยคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ คน นี่คือในปีแรกที่เพิ่มขึ้น ในปีถัดไปปีที่สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ต้องเป็น หนึ่ง ล้าน แล้วที่คูณไป หนึ่งจุดศูนย์สอง ของปีที่สอง ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกครั้งอีก หนึ่ง อีก สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ คน เราก็จะเห็นว่ามีอัตราส่วนร่วมที่เพิ่มมากขึ้นที่เอามาคูณนะครับ ปีละ หนึ่งจุดศูนย์สอง เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเปรียบเป็นลำดับ อันนี้เป็น เอ หนึ่ง อันนี้เป็น เอ สอง นี้เป็น เอ สาม ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น เอ สาม อันนี้ก็จะเป็น R นะครับ ซึ่ง R เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือผ่านไป ห้า ปีนะครับ จากปี ห้าสิบ ไปปี ห้าสิบห้า ผ่านไป ห้า ปีก็คือ เอ ห้า เอ ห้า เท่ากับ หนึ่ง ล้าน หนึ่งล้าน คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์สอง ทั้งหมด สี่ ตัวถูกไหมครับถ้าผ่านไปสามปีก็คูณสองตัว นี่ผ่านไปห้าปีก็คูณสี่ตัวหรือยกกำลังสี่นั่นเอง หรือถ้าเราคิดเป็นรูปทั่วไปก็จะได้ เหมือนกับ เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ซึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งล้านนะครับ r ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง n ก็คือห้านี่เองนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้เหมือนกันคิดแบบนี้ได้เหมือนกัน ที่เหลือก็เป็นการคิดเลขธรรมดานะครับเอา หนึ่งจุดศูนย์สอง ยกกำลังสี่แล้วก็คูณกับหนึ่งล้านก็จะได้เป็นคำตอบออกมาเป็นจำนวนประชากรของปีที่ห้าหรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกมาเป็นคำตอบแบบนี้นะครับโอเคสวัสดีครับ